สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก ชื่นชมคุณ เฝ้าดูแล คนที่ดูแลคุณหรือไม่คุณดูแลเขาเนี่ยค่ะ เฝ้าดูแลเฝ้าห่วง คอยห่วง คนดูแลเขา ห่วงเขาเนี่ยเวลาเขาป่วยเขาไม่สบาย เอาใจใส่ช่วยเหลือเขา ดูแลเขาทุกเรื่อง คุณดูแลเขา หรือไม่เขาก็ดูแลคุณ ใบต่อมาค่ะ ปลูกสร้าง สร้างครอบครัวสร้างต้นรัก ปลูกต้นรัก หรือไม่ก็ทำงานด้วยกันนะคะ เนี่ยเขาชื่นชมคุณ ทำงานด้วยกัน ใบต่อมาค่ะ ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก คืนเข้าหอ การพูดคุย ปรึกษา พูดคุยกัน คนใกล้ชิดคุณนะคะ เนี่ยคุณช่วยเหลือเขา ดูแลช่วยเหลือ เฝ้าดูแล ทำงานด้วยกัน ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก คนที่คุณอยู่ใกล้ชิด คนที่คุณรู้จัก ทำงานด้วยกัน ใบต่อมาค่ะ ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก ไม่เป็นคนที่คุณ คุณช่วยเหลือเขาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ เฝ้าดูแลห่วงใยช่วยเขา เอาใจใส่ เขาชื่นชมคุณหนักมาก ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ รักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ใบต่อมาค่ะ ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก ทำร้าย เหมือนมีเงาของปัญหาด้วยค่ะ คุณกับเขา มีปัญหา คอยทำร้ายแต่เฝ้าดูแลห่วงใย มีปัญหาเข้ามาเนี่ยค่ะ คุณดูแลห่วงใยเขา เขาห่วงใยคุณเฝ้าดูแลกัน อยู่ในปัญหา แต่ก็รักไม่ได้ ทำอะไรยังไม่ได้ ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก สัมผัสที่เขิน ยังรักไม่ได้ เป็นเหมือนยังเขินยังเหมือนช่วยเหลือกัน เข้าใจกัน แต่ก็เหมือนเขาไม่ยังไม่พูดไม่คุย คุย เป็นเพื่อนทำงานด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน เลือกแล้ว หยุดไปต่อไม่ได้ แต่เขาก็ชื่นชมคุณหนักมากนะคะ เขาชื่นชมคุณ แต่คุณกับเขาเนี่ยค่ะ ใบนี้ก็รักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ มีปัญหาอยู่ แล้วก็เหมือนใครคนใดคนหนึ่งเลือกแล้ว มีทาง คนละทาง ไม่คุณก็เขานะคะ มีเส้นทางที่เลือกแล้ว ก็เลยนิ่ง จากอย่างเข้าใจห่างกัน แต่ก็เข้าใจคุณกับเขาเข้าใจกันนะคะ เขาชื่นชมคุณหนักมาก คนที่ไกลห่าง ห่างกัน ไกลกัน เลือกมีเส้นทางที่เลือกแล้ว ไปต่อไม่ได้แล้ว ใบต่อมาค่ะ เนี่ย ห่างกันแล้ว คนหนึ่งไป คนหนึ่งยื้อไว้ แต่ก็ต้องไป มันรักไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เพราะมีเงาของอุปสรรคปัญหาอยู่ รักในโลกเสมือน อยู่ในความฝัน ไม่เป็นจริงนะคะ คุณกับเขาเนี่ย อยู่ไกลกันห่างกัน อยู่ในโลกเสมือน อยู่ในความฝัน ไม่เป็นความจริง รักกันไม่ได้ เนี่ยเงาของอุปสรรคปัญหาคอยทำร้าย ยื้อ ยื้อไว้แต่ก็รักไม่ได้ เพราะคุณกับเขาทำอะไร ไม่ได้อะต้องยื้อคนหนึ่งต้องไป แล้วคนหนึ่งยื้อไว้ ในหัวข้อใครกำลังชื่นชมคุณหนักมากนะคะ คนที่คุณดูแลเฝ้าห่วงใยยื้อไว้ แต่ก็ไปจากกันไกลกัน ห่างกัน มีเส้นทางของกันและกันแล้ว เขาหรือคุณเลือกทางเดินไปแล้ว แต่เขาก็ชื่นชมคุณหนักมากนะคะ แต่เขา คุณก็อยู่ในโลกเสมือนของเขา อยู่ในความฝัน ไม่เป็นจริง ไกลกันห่างกัน รักออนไลน์ ถูกทำร้าย เงาของปัญหาคอยติดตาม นะ ยังมีถึงอยู่ไกลกันก็ยังมีเงาของคุณอยู่ อยู่ในโลกเสมือน คุณกับกับเขาห่างไกลกันนะคะ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล หรือไม่ก็อยู่ไกล แต่เฝ้าดูแลห่วงใย เฝ้าดูแลคอยห่วง คอยห่วงใยกัน แต่ก็อยู่ไกล อยู่ห่างกันนะคะ เขาก็ชื่นชมคุณหนักมาก จากอย่างเข้าใจ คุณดีกับเขานะคะ เนี่ยช่วยเหลือกัน เฝ้าห่วงใย แต่ก็เหมือนไกลกันห่างกัน เมารัก แต่ก็อยู่ไกลกัน ครอบครัว เหมือนสร้างครอบครัวไปด้วยกัน อยากมีคุณเป็นครอบครัว รู้แต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ รู้แต่พูดไม่ได้ รักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ไกลกันห่างกัน แต่ก็ห่วง คุณดีกับเขานะคะ เพราะใบนี้เฝ้าห่วงใย เฝ้าดูแล คอยช่วยเหลือห่วงใย ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก แต่อยู่ไกลอยู่ห่างกันนะคะ กับคุณ ไม่คุณกับเขาห่วงใยกัน เคยช่วยเหลือดูแลแต่ไกลห่างกันแล้ว ไกลกันแล้ว มีเส้นทางเลือกของกันและกัน เนี่ย เลือกแล้วไม่คุณก็เขานะคะ เดินทางไปคนละทางแล้วค่ะ แต่เขาก็ชื่นชมคุณหนักมากนะคะ เนี่ยใบนี้ก็ไกลก็ห่างเนี่ย อยู่ในโลกเสมือน แล้วอันนี้ก็จากกัน จากอย่างเข้าใจ แต่ก็เข้าใจ แต่เขาก็ยัง คุณกับเขายังมีกัน จะจะปลูกสร้าง ร่วมสร้าง สิ่งดีๆด้วยกัน แต่ก็ไกลกันแล้ว ห่างกันแล้วค่ะ อยู่ในโลกเสมือน แล้วก็เมารัก ไปต่อไม่ได้ พูดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ รักไม่ได้ ไกลกันห่างกันนะคะ เขาชื่นชมคุณหนักมาก ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ